ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนเมื่อมองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียนบ้า ไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืม เธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้ และเขาเคยทำร้ายเธอ คนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืม เธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้ และเขาเคยทำร้ายเธอ คนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืม เธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้ และเขาเคยทำร้ายเธอ คนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย